นี่มากินเล้งกันค่ะ กระดูกเนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ บ้านอื่นกินอะไรไม่รู้แต่บ้านนี้ชอบแทะอย่างเดียวค่ะ แทะเล้งค่ะ พ่อครัวกำลังปรุงน้ำซุปเล้งค่ะ นี่ กำลังเทน้ำซุป หอมกลิ่นน้ำมะนาวมาก แล้วค่อยมาเติมผักทีหลัง เติมต้นหอมผักชีหน่อย เราก็ใส่พริกแล้วค่ะ นี่โฉมหน้าคนแทะ โอ้โห เอาแทะค่ะ ตักเลย เดี๋ยวมาดู จอมยุทธแทะ
ไม่
ผู้เชี่ยวชาญในการแทะ งาบชิ้นเบ้อเร่อเลย น่ากินทั้งนั้นเลย ดูดิเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อเลยอ่ะ ดูดิ เนื้อเยอะมาก โอ้โห ดูดิคะ เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ
ร้อน
ให้ผู้เชี่ยวชาญแทะก่อน งาบ <laughs>